การลากเส้นพื้นฐาน ให้เด็กๆเตรียมสมุดเล่มสีชมพู และเปิดไปที่หน้า เจ็ด และ แปด นะคะ เส้นพื้นฐานที่เราจะลากกันในวันนี้นะคะ เป็นเส้นโค้ง ลักษณะคล้ายๆภูเขาสองลูกอยู่ติดกันนะคะเด็กๆ เราไปเริ่มลากเส้นกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากแถวบนสุดนะคะ โดยลากจากซ้ายไปขวานะคะเด็กๆ หน้าต่อไปก็ลากเหมือนกันเลยนะคะเด็กๆ โดยเริ่มจากแถวบนเช่นกัน ลากจากซ้ายไปขวานะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายภาพส่งงานลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ